หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน หรือลูกตาเบาะ หลวงปู่สวงปฏิปทาชอบอยู่ตามเถียงนา ตามตะเข็บชายแดนพนมดงรัก บางวันนุ่งกางเกง บางวันนุ่งผ้าขาว บางวันนุ่งสบง ฉันอาหารตามมีตามเกิด ฉันบ้างไม่ฉันบ้าง บางที่สามสี่วันฉันที บางคนมาถวายอาหารจังหันเช้า ถวายเพล หลวงปู่สวง ฉันข้าวแทบจะนับคำได้เลย น้อยมาก โยนเข้าไปข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง ทั่วทิศ ถามว่าหลวงปู่สวงโยนทำไม บอกแบ่งให้สัมภเวสีอดอยาก ใครมีโชคก็จะให้ตรง ถ้าไม่มีโชคก็จะไม่ได้ บางคนมีโชคหลายล้าน มาถวายใส่ถาดแบงค์พัน เป็นปึกฉึก ท่านรับไว้ โยนเข้ากองไฟบ้าง โยนให้คนสมควรได้ หรือไม่ก็ให้ลูกศิษย์ขับรถไปเรื่อยๆ ท่านก็เปิดกระจก โปรยตลอดทาง เหมือนเงินไม่มีค่า ท่านบอก มันทำให้คนเราฆ่ากัน